สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับลองแล่ วันนี้ผมจะมา ปลูก ผักชี แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง สืบเนื่องมาจากว่ารอบที่แล้วผักชีที่ผมปลูกไปสามต้น พร้อมกับ ใบกะเพราตายหมดไม่เหลือหนาวหมดเลย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดลองปลูกไม้วันนี้นะครับ แล้วก็ ทำปลูกในกระตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ดินทุ่งเหมือนเดิมนะครับ ติดตามกันนะครับว่าผมจะทำแบบไหน ไปชมกันเลยครับ ครับคลิปนี้นะครับ ผมนี่ก็มาปลูก สามอย่างเลย รอบที่แล้วผมปลูกผักชีแล้วมันไม่ขึ้น ครับ เนี่ยต้นผักชีนะครับ รอบที่แล้วผมปลูกไม่ขึ้น วันนี้ผมปลูกไหม นี่ผักชีสามต้น ชีฝรั่งผักชีสี่ต้นนะครับ ชีฝรั่งสามต้น แล้วก็ ต้นหอมที่ผมเลือกใช้ในสองต้นนะครับ ผมจะปลูกลงในทีเดียวกันหมดเลยนะครับ จะดูว่ามันจะรอดหรือไม่ต้นผักชี นะครับ แต่ผมว่าที่รอดน่าจะเป็นผักชีฝรั่งแต่ก็ต้นหอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนกันตอนแรกผมว่าอันเนี้ยเอาเหมือนเดิมกำมะพร้าวรองทอง แล้วก็ด้านข้างปิดไว้ไว้ด้วยถุงนะครับ เพราะว่ามันมีรูเยอะแล้วก็ เดี๋ยวใส่ดิน ตามลงไป ใส่ดินตามลงไป แล้วก็ เดี๋ยวจะรดน้ำ พอรดน้ำเสร็จ ผมก็จะ ปัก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  พวกผักชีนี่ลงไปผักชีกับต้นหอมชีไทยชีฝรั่ง นะครับ บางคนก็เรียกผักชีลาวผมก็ไม่รู้ครับ อ่า เดี๋ยวผมรดน้ำ รดให้มันเปียกๆ อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งให้ในหลุมไม่ให้คอยให้โดนน้ำเท่าไรนัก แล้วก็ ผมจะปลูกนะครับ เดี๋ยวผมลองแลนมันกวงขนาดไหนก่อน โอเค ผมว่าได้นะ ผมจะปลูกต้นหอมก่อนเลยครับไปตรงกลาง อืม ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวก็รู้ ไม่แปลกนะครับ ของเลือดชายในบ้านในครัวเรือนนางเป้นี่หลังจากทำครัว ก็เอามาปลูกเอามาใส่ ครับ กับที่ว่า ทิ้งไปก็เสียดายนะครับ ก็เอามาปลูกเอามาทำ ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่าง ช่วงนี้เราก็ ไปไหนกันไม่ได้ โรคระบาดมันน่ากลัวโรคโควิดนะครับ เหมือนจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ซบเซา พอสมควรเลย เพราะว่า คนเดินทางกันไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ทุกคนก็กลัวโรคระบาดทั้งสิ้นนะครับ ผมเองผมก็กลัว แต่ก็ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ที่ว่าท้อแท้ สู้ต่อไปกับโรคระบาดนี้ ป้องกันตัวเองครับ อยู่บ้านไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะครับ ป้องกันตนเองคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งมันในที่ลมเหมือนกัน ผมอยากรู้ว่ารอดไม่รอด รอบนี้ เป็นอันว่าเซ็ตครับ เรียบร้อย ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย อยู่ในที่เดียวกันหมดเลย ครับ แต่ก็ก่อนมาติดตามกันครับว่ารอดไม่รอด เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับผม ถ้าว่าถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ